น้ำตาไหล โพสต์สุดท้ายเอ๋ชนม์สวัสดิ์ก่อนเสียชีวิตลูกสาวทำสิ่งนี้ให้ ทุกวงการแห่อาลัย เอ๋ชนม์สวัสดิ์อัศวเหม นักการเมืองนักแข่งรถชื่อดังเสียชีวิต หลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังซ้อมแข่งรถยนต์ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล เซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ โดยจะได้มีการเคลื่อนร่างจากจังหวัดบุรีรัมย์มาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาจอ สมุทรปราการ ย้อนไปในอินสตาแกรมของเขาพบว่าโพสต์ครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นโพสต์เกี่ยวกับวันเกิดตัวเอง รวบรวมภาพความทรงจำต่างๆในวัยเด็ก จนปัจจุบัน และมีลูกสาว เพลง ชนธิดา ร้องเพลงประกอบคลิปนี้ระบุข้อความบอกว่า ความสุขเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ยี่สิบแปด ในตอนนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แสดงความอาลัย ทั้งบอกว่า ไม่จริงใช่ไหมครับ พี่เอ๋ยังอยู่ใช่ไหมครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ เสียใจด้วยครับตำนานมอเตอร์สปอร์ตไทยแลนด์ พี่เอ๋หลับให้สบายนะคะ เสียใจด้วยนะคะ ชาติหน้ามีจริงๆก็ขอให้ได้เป็นใหญ่เป็นโตตลอดไปนะคะ ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นเร็วมาก ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวคุณเอ๋ด้วยนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวชมสวัสดิ์อย่างสุดซึ้งขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีสาธุ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ อาร์ ไอ พี ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ทางทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ